สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รีวิว iPad ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่า เอ้ย ถ้าผมหรือหนูจะซื้อ iPad สักเครื่องนึงเนี่ยควรจะซื้อขนาดสักเท่าไหร่กันดีนะครับ จะเป็นแบบไซส์เล็กสุดเลยไหม ใหญ่สุดเลยหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นนี้กันนะครับ เริ่มจาก iPad ที่ Apple ขายนะครับ ณ วันนี้เนี่ยมีให้เราเลือกอยู่ สี่ ขนาดใหญ่ๆด้วยกันนะครับ เล็กสุดเนี่ยคือ แปดจุดสาม นิ้วประมาณนี้ครับ ประมาณ แปด นิ้วนิดๆ แปดจุดห้า นิ้วประมาณนี้บน iPad mini นะครับ สิบจุดเก้า นิ้วบน iPad ปกตินะครับ ก็คือ iPad Gen สิบ อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ สิบเอ็ด นิ้วบน iPad Air และ iPad Pro นะครับ แล้วก็ สิบสาม นิ้วบน iPad Air และ iPad Pro นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ สิบจุดเก้า กับ สิบเอ็ด เนี่ยมันมีขนาดที่ใกล้เคียงกันมากๆเนี่ยผมขอรวบให้มันมันได้ประสบการณ์เหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ลองใช้มาเนี่ยก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ต่างอะไรในประสบการณ์ที่ได้มันไม่ได้ต่างอะไรกันในแง่ของของ sizing นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะเอาอุปกรณ์มาเปรียบเทียบให้ดูกันทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกเล็กสุดนะครับ ก็คือ iPad Gen หก นะครับที่เราใช้อ่านหนังสือนะครับมาเป็นตัวแทนจอประมาณ หก แปดจุดหก นิ้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็ iPad Gen สิบ นะครับ อันนี้ของแม่นะครับ ก็เอามาเป็นตัวแทนจอ สิบจุดเก้า นะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด นะครับ จริงๆ คือเรามี iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันสิบแปด ที่เครื่องเก่าเราอะแต่ว่าขายไปแล้วนะครับ ก็เลยแบบว่าเออไม่ได้เอามาให้ดูเนาะ และสุดท้ายนะครับ พี่บึ้มนะครับ iPad Pro เอ็ม โฟร์ นะครับ ขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ เป็นตัวแทนของหน้าจอรุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้ว และ สิบสาม นิ้วนะครับ เผื่อใครที่จะซื้อ iPad Pro รุ่นเก่าหน้านี้นะครับ ที่เป็น สิบสองจุดเก้า นิ้วแบบนี้ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์เดียวกันเลยนะครับ กับ สิบสาม นิ้วนะครับ เรามาดูกันที่ขนาดเล็กที่สุดอย่าง iPad mini นะครับ แปดจุดหก นิ้วเครื่องนี้นะครับ ก็ถ้าพูดถึงขนาด แปดจุดหก นิ้วเนี่ย ใน Apple ที่ขายเนี่ยก็จะมีแค่ iPad mini อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็น iPad mini ไปเลยเนาะ ด้วยหน้าจอขนาดแบบนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างเหมาะกับงานที่คุณถือด้วยมือเดียวนะครับ เป็นหลักเลยเนาะอ่าเพราะด้วยขนาดน้ำหนักของเครื่องที่มันเล็กมากๆเนี่ย หรือเครื่องประมาณแบบ สามขีดเอง เออ เบามากนะครับ นั่นแปลว่าคุณสามารถหย่อนมันใส่กระเป๋าเล็กๆ ที่แบบว่าคุณไปเที่ยวแล้วแบบว่า อุ๊ย สวย อะไรเงี้ย ได้สบายมากนะครับ การใช้งานส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็จะเป็นการเอามาอ่านหนังสือซะมากกว่านะครับ เพราะว่าเวลาที่คุณอ่านเนี่ย มือนึงถือ iPad ไว้ใช่ป่ะ แล้วอีกมือนึงคุณก็กดเลื่อนไปหน้าต่อไป หรือแม้กระทั่งว่าคุณใช้มือเดียวนี่แหละในการกดเลื่อนไปหน้าต่อไปได้เลยนะครับ เช่นแอป เมป อย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบ gesture แบบว่าคุณกดอยู่ตรงแบบข้างขวาของหน้าจอมันก็คือเป็นการเลื่อนไปหน้าต่อไปแทนที่คุณจะต้องเลื่อนเลื่อนเลื่ เลื่อนๆอะไรเงี้ยเออมันก็จะทำให้คุณอ่านหนังสือได้สะดวกมากขึ้นเยอะมากนะครับและแน่นอนครับว่าแม่ผมก็ใช้ รุ่นนี้รุ่นเดียวกันเลยนะครับก็คือซื้อพร้อมกันเลยเนาะก็แม่เอาใช้อ่านหนังสือเหมือนกันนะครับแต่ว่าแทนที่แบบว่านางจะถือแล้วก็กดใช้ gesture ในเมฟเลื่อนๆๆๆนะครับ no ค่ะเดี๋ยวนี้แม่ดิฉันนะคะเอามาวางบน stand นะคะแล้วก็มือหนึ่งกินไปนะคะแล้วก็มือหนึ่งเลื่อนหน้านะคะก็คือฉ่ำจ้า พองเลยจ้าแม่เทพปะล่ะเออเลิศ นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถที่จะเอามันมาทำเป็นพวกแบบ navigational device ได้นะครับก็คือบนรถอะบางทีแบบพวก Apple CarPlay มันไม่ได้ work มากอะไรเงี้ยหรือว่ารถคุณอาจจะเก่ามากจนแบบมันไม่ได้มีระบบ navigation อะไรเงี้ยก็คือถ้าเอาโทรศัพท์มันก็จะเล็กมากถูกปะแต่ถ้าเราใช้แบบอุปกรณ์ที่มันใหญ่ขึ้นมาอย่างแบบ สิบเอ็ด นิ้ว สิบจุดเก้า นิ้วอย่างเงี้ยมันก็ใหญ่ไปใช่ป่ะเออ เพราะฉะนั้นไซส์ที่มันพอดีพอดีอ่ะมันคือไซส์ประมาณ iPad mini นี่แหละ เออ ก็ลองไปดูกันได้ผมเคยทำคลิปเล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับว่าคนที่ชอบดู Netflix หรืออะไร ที่เป็นมีเดียนะครับก็ work เหมือนกันนะเช่นสมมติว่าเวลาเราไปเข้าห้องน้ำไปแบบ ไปไปรี่คู่อะครับเออเราก็ชอบเอาแบบว่า Netflix หรือว่า YouTube เข้าไปนั่งดูด้วยอะไรแบบเพราะว่าแหมแก ถ้าจะให้ฉันมานั่งอ่าน หลอดยาสีฟัน มันก็ไม่ใช่เรื่องในห้องน้ำปะเออก็เอาอย่างอื่นเข้าไปดูเอาเข้าไปอ่านได้หรือว่าใครที่เอาไปเปิด เออ <laughs> นั่นแหละแอปเอ่อเว็บส้มส้มดำอะไรเงี้ยเออก็มันก็เป็น device ที่สะดวกดีนะ one hand operation man มันก็ไม่ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปเพราะว่าคุณอยู่ในห้องน้ำอ่ะ มันก็คุณก็ดูอยู่แค่ นี้ปะคุณไม่ได้ต้องการแบบโอ้โหจอหนึ่งร้อยนิ้วในส้วมถูกปะมันก็ไม่ใช่ไงเออมันไซส์นี้มันก็เป็นไซส์ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคกันในห้องน้ำหรือว่าแม้กระทั่งลำโพงเองอย่างเงี้ยคุณอยู่ในห้องน้ำห้องมันเล็กนิดเดียวลำโพงตัวแค่เนี้ยพอเออ <laughs> นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับแต่ว่า ปัญหาของ iPad ในไซส์นี้เนี่ยมันจะเริ่มเกิดครับเมื่อคุณเริ่มเอามันไปทำงานที่มันมีความซับซ้อนสูงมากขึ้นง่ายๆนะครับเช่นแอปที่มีเครื่องมือเยอะๆมี adjustment เยอะๆอย่างเช่น Photomator นะครับถามว่า Photomator ทำงานบน iPad mini ได้ไหมทำได้ครับ รันได้ปกติเลยแต่ว่าปัญหามันคือแถบเครื่องมือมันอะมันแบบมันจะเล็กๆไปหมดเลยอะแล้วเวลาแบบ จิ้มอะมันมันจะมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับหรือแม้กระทั่งว่าการจดโน้ตต่างๆด้วย Apple Pencil เนี่ยเรารู้สึกว่ามันแอบรู้สึกเล็กมากอะคือมันรู้สึกเหมือนแบบยูนึกภาพนะเด็กจดออเดอร์อะ เด็กเสิร์ฟจดออเดอร์อะแบบพนักงานเสิร์ฟแบบ waitress อะ waiter waitress อย่างเงี้ยจดออเดอร์อย่างเงี้ยแล้วแบบ มันมันมันเล็กเล็กขนาดนั้นเลยอะเลยรู้สึกว่า มันไม่ค่อยเหมาะกับการเอามาใช้งานในการจดโน้ตบ่อยๆสักสักเท่าไหร่เนาะเออคือถ้าเราจดไม่บ่อยมากเรามองว่าเอ้ย it's okay ไม่ได้มีปัญหาอะไรจดเป็นแบบ occasionally อะไรเงี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคุณจดแบบ routinely หรือว่าคุณจดแบบใช้ในการเรียนหนังสืออะไรเงี้ยคุณเอานึกสภาพนะมึงเอา iPad นี้ไปเรียนหนังสืออะมันดูแบบมันดูมันดูแบบ casual เกินอะมันดูเล็กเกินอะเออมันมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับดังนั้น ส่วนตัวเราเนี่ยคิดว่าขนาดไซส์ของ iPad mini เนี่ยมันจะเป็นขนาดแบบที่เหมาะกับการเอามาเป็น content consumption device มากกว่า หรือว่าเอามาเสพคอนเทนต์ซะมากกว่านะครับหรือว่าในการใช้งานในชีวิตประจำวันอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยโทรศัพท์มันมันเล็กไปว่ะ แต่ว่าเราต้องการอะไรที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ยังต้องการความบางเบาอยู่ เราคิดว่าตัวไซส์ประมาณนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ในการทำงานตรงนี้แบบมากๆถึงมากที่สุดเลยนะครับ เป็นเป็นไซส์ที่เมื่อก่อนเราเคยด้อยมันนะว่าแบบหรอ มึงจะขายทำไมวะไซส์นี้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบเรามาใช้แล้วแบบ ว้าว เป็นไซส์ที่ เราชอบที่สุดในทุกไซส์ของมันนี้แล้วอะเออ เป็นไซส์ที่เราแบบหยิบจับใช้งานมันแบบบ่อยที่สุดมากกว่า iPad Pro ด้วยซ้ำอะ มันมันเจ๋งตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ ขึ้นมา ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งนะครับ ก็คือไซส์ประมาณ สิบจุดเก้า แล้วก็ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็น iPad ที่ผมรู้สึกว่าเลิศ เลิศมาก คือ ณ วันนี้เนี่ย Apple มีขาย iPad ไซส์ สิบจุดเก้า นิ้วเนี่ย ก็คือ iPad Gen สิบ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด นิ้วเนี่ย ก็จะเป็นเอ่อ iPad Air แล้วก็ iPad Air เอ็ม ทู ใช่ไหม แล้วก็ iPad Pro เอ็ม โฟร์ ก็จะมีขนาด สิบ สิบเอ็ด นิ้วประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบฟีเจอร์ของ iPad Air เอ็ม ทู แล้วก็ iPad Pro เอ็ม โฟร์ เนี่ย ผมได้เล่าไปแล้วนะครับ ว่าจะเลือกตัวไหนก็ย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ส่วนตัวเราอย่างที่เราบอกคือเรารู้สึกว่ามันเป็นไซส์ที่เลิศมาก คือมันเป็นไซส์ที่พอดีสำหรับการใช้งานส่วนใหญ่ของคนทั่วๆไป มันไม่ได้เล็กไป และมันก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนมันพกพาลำบาก การเสพคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย มันก็ยังทำได้เหมือนเดิม แต่ความรู้สึกของคุณคือมันจะรู้สึกแบบเต็มตามากขึ้น การเอามาจดโน้ตต่างๆ ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเต็มตามากขึ้น มันพอดีพอดี มันไม่ได้อึดอัดเหมือนกับตอนที่เราใช้ iPad mini เลย feeling มันคล้ายๆกับคุณมีกระดาษประมาณแบบ เอ ห้า หรือไม่ก็ เอ สี่ อะไรแบบนี้ในการจด ซึ่งมันไม่ได้เล็กเกิน มันไม่ได้ใหญ่เกินนะครับ การใช้งานแอปที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้น เช่น Photomator อย่างที่เรายกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ย แถบเครื่องมือมันก็จะใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิม ส่วนที่มันใช้ในการแสดงผลตัว Preview ภาพ มันก็ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม เห็นรายละเอียดมากขึ้น มันอึดอัดน้อยลงไปเยอะมากนะครับ จากการใช้งาน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วเครื่องเก่าของเรานะครับ ก็คือเรายังไม่เคยเจอแอปตัวไหนที่มันมีความซับซ้อนขนาดที่ว่าหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วมันมันจะรู้สึกแบบอึดอัด มันจะรู้สึกว่าเล็กเลยนะครับ ตั้งแต่ Photomator Affinity Designer หรือว่าแอปที่มัน ซับซ้อนมากๆแบบที่สุดสำหรับเรานะ คือ LumaFusion อย่างเงี้ย มันก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงความแบบอึดอัดอะไรเลยอะ มันไม่ถึงความเล็กอะไรทั้งสิ้นเลย มันมันใช้งานได้ค่อนข้างพอดีมากถึงมากที่สุดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็น้ำหนักของมันเนี่ยโดดไปไกลสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กว่ากรัมนะครับ หรือว่างอกมาประมาณ สอง ขีดเมื่อเทียบกับ iPad mini นะครับ แต่มันก็ยังอยู่ในขอบเขตที่ดีนะครับ เมื่อเรารวมอุปกรณ์อย่าง Apple Pencil Adapter Charge ทั้งหมดเนี่ย มันไม่เกิน territory ของครึ่งโลเลย ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินครึ่งโลนะ เออ ประมาณนั้น การพกพาเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่มันแบบเป็น sweet spot มาก ๆ ของการเป็นแท็บเล็ตอะ คือมันมีจุดยืนเป็นของตัวเองว่า ตรงเนี้ยคือ territory ของการเป็นแท็บเล็ต ไม่ได้ไปเหลื่อมเข้าใกล้ ๆ กับฝั่งของแล็ปท็อป อาทำให้คนทั่ว ๆ ไปนะครับ เขาก็เลยไม่ค่อยเอาไปเปรียบเทียบกับการเป็นแล็ปท็อป replacement เท่าไร หรือถ้ามึงโดนจริง ๆ มึงก็จะได้คะแนนในเรื่องของการพกพาในเรื่องของน้ำหนักมากขึ้นนะครับ พูดถึงแล็ปท็อปนะครับ มันทำให้เรานึกถึงการใช้งานอีกตัวหนึ่งที่ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันมันเจ๋งมากสำหรับ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ คือการใช้งานเป็น companion คู่กับแล็ปท็อปนะครับ ที่ Apple เนี่ยค่อนข้างขายในเรื่องของฟีเจอร์ที่เรียกว่า continuity นะครับ บางครั้งเนี่ยงานที่เราทำมันอาจจะเป็นงานแบบไฮบริดที่มันจะต้องใช้ทั้งแบบแล็ปท็อปแล้วก็แท็บเล็ตทั้งคู่อะไรเงี้ย ซึ่งงานส่วนใหญ่พวกนี้ครับมันจะเป็นงานทางด้านแบบ creation content creation เป็นหลักด้วยเนาะ คือถ้าเราจะให้ใช้ขนาดแบบ แปด นิ้วครึ่งกว่าๆประมาณนี้มันก็จะเล็กไปใช่ไหมครับ หรือถ้าคุณต้องการจะให้ใช้แบบ สิบสาม นิ้วไซส์ใหญ่มากนะครับ น้ำหนักรวมกับแล็ปท็อปที่คุณจะต้องพกเนี่ย มันเหมือนกับคุณถือแล็ปท็อปสองเครื่อง มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน ใช่ไหมครับ ถ้าคุณใช้ สิบเอ็ด นิ้วนะ วันไหนคุณอยากใช้คู่กัน คุณก็ถือมันไปด้วยกันได้ หรือถ้าคุณอยากจะถือแค่ iPad อย่างเดียว iPad เครื่องเดียวนั้นน่ะ สิบเอ็ด นิ้วนั้นน่ะ มันก็ยังจบงานให้คุณได้ มันก็เลยเป็นแบบความ flexible ที่ผมคิดว่า เอ้ย มันมันดีมากนะ ถ้าคุณใช้งานร่วมกับแล็ปท็อป อ่า แล้วด้วยน้ำหนักขนาดนี้นะครับ การใช้งานมือเดียวนะครับ ผมรู้สึกว่าตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เพราะว่าไซส์มันใหญ่มากเกินใช้งานมือเดียวนะครับ ไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ด้วยน้ำหนักของมันเนี่ย คุณใช้อย่างเงี้ยทุกๆวันเนี่ย ผมบอกไว้แล้วข้อมือคุณอักเสบ เอ็นข้อมืออักเสบแน่นอนนะครับ แตกยับแน่นอนนะครับ ไม่รอดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้งานจริงๆ ก็คือคุณต้องใช้ สอง มือนะครับ ก็คือมือหนึ่งถือ แล้วก็มือหนึ่งใช้งานอย่างเงี้ย มันก็ยังโอเคนะ ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่ามันจะเหมาะกับทุกคนที่รู้สึกว่าไซส์ของ iPad mini เนี่ยมันเล็กเกินไป แล้วก็ไซส์ใหญ่ๆ อย่าง สิบสาม นิ้วเนี่ยมันใหญ่เกินไป เราว่ามันคือตรงกลางที่เหมาะสำหรับคนส่วนใหญ่แบบมากถึงมากที่สุดเลยนะครับ คือมันทำได้ตั้งแต่การเป็น Media Consumption Device มันทำได้จนไปถึงแบบ Content Creation ไปเลยอะ่ะ คือมันทำได้หมดเลย มันเป็นแบบค่อนข้างแบบเป็น Jack of all trades ในฝั่งของ iPad มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่แค่ว่าโอเค มันอาจจะเอียงไปทางในฝั่งของ Content Creation ซะมากกว่าลักษณะแบบนี้นะครับ ก็แนะนำสำหรับแบบนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ย ผมมองว่า สิบเอ็ด นิ้วเป็นไซส์ที่แม่งเลิศสำหรับพวกคุณแล้วนะครับอ่ะมาถึงขนาดใหญ่สุดนะครับ แบบพี่บึ้มนะครับ แบบว่ามาแบบบึ้มบึ้มเลยนะครับ อย่าง สิบสองจุดเก้า แล้วก็ สิบสาม นิ้วนะครับ ซึ่งมีเฉพาะใน iPad Air เอ็ม ทู แล้วก็ iPad Pro เท่านั้นนะครับสำหรับขนาดเท่านี้นะครับ ผมพูดเลยว่าผมไม่แนะนำสำหรับคนทั่วๆไปมากนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าทุกอย่างของมันทุก aspect ของมันเนี่ย มันอยู่ในระดับของแล็ปท็อป คือมันเป็น at the same level as the laptop ทั้งหมด ทั้งในเรื่องของน้ำหนัก แล้วก็เรื่องของการพกพานะครับ จึงเป็นเรื่องที่มันไม่ได้แปลกใจอะไรเลยนะ ที่คนเนี่ยก็จะเอามันมา มองว่ามันเป็นแบบ laptop replacement device อะไรแบบนี้ คือถ้าสมมติว่าเราใส่คีย์บอร์ด pencil adapter น้ำหนักของมันเนี่ย มันจะไปอยู่ในหลืมๆของ territory ของตัว iPad Air ไปแล้วอะแล้วสำหรับการพกพาเองเนี่ย มันไม่สามารถที่จะแบบหย่อนใส่กระเป๋าใบเล็กๆได้แล้ว คุณจะต้องมีกระเป๋าระดับที่คุณใส่แล็ปท็อปอย่างเงี้ย หรือไม่ก็คุณต้องมีเคสที่มันใหญ่ก็ประมาณไซส์แล็ปท็อปอยู่ดีอะดังนั้นเราเลยมองว่ามันเป็น form factor ที่ค่อนข้างเข้าใกล้ความเป็นแล็ปท็อปแบบสูงมากๆอะแล้วถ้ามันเป็นคนส่วนใหญ่อะคนส่วนใหญ่เราคิดว่าการที่คุณพกแล็ปท็อปสักเครื่องหนึ่ง เช่นคุณเอามาทำแบบ word processing คุณเอามาทำแบบงานเอกสารทั่วๆไปทำ presentation อะไรอย่างเงี้ย การพกแล็ปท็อปสักเครื่องหนึ่งอ่ะ มันอาจจะมีอรรถประโยชน์ในการทำงานของคุณมากกว่าก็เป็นได้ ดังนั้นเนี่ย เราเลยมองว่ามันมันมันค่อนข้างเหมาะกับแบบกลุ่มงานที่มันเฉพาะทางที่มัน special ที่มัน niche มากๆ มากกว่านะครับ งานที่มันจะต้องทำบนแท็บเล็ตจริง ๆ จัง ๆ เลย เช่นแบบ Digital Artist ที่คุณจะต้องวาดบน iPad เยอะๆ อ่า อย่างเงี้ย เราคิดว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นแบบ use case scenario ที่เหมาะกับ สิบสาม นิ้วมาก ๆ นะครับ หรือเราเองอย่างเงี้ย เราเอามาทำงานทางด้านแบบ content creation นะครับ เช่นการใช้ Affinity Designer นะครับสำหรับวาดคอนเทนต์เนาะ การใช้ LumaFusion สำหรับการตัดวิดีโอที่คนดูอยู่ตอนนี้นะครับ พื้นที่หน้าจอที่มันมีมากขึ้นเนี่ย มันทำให้เราทำงานได้สะดวกกว่า สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็ สิบจุดเก้า นิ้วแบบมาก ๆ แต่หลายคนอาจจะถามว่า อ้าวพี่ แล้วงานพวกนี้แล็ปท็อปมันทำได้ ไม่ใช่หรอ เออ เนี่ย Affinity Designer คุณก็ทำงานบน Mac โอ เอส ได้ใช่ป่ะ เอ่อ LumaFusion คุณก็มี Final Cut Pro Pro สิบ อยู่แล้ว มันก็ทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำถูกป่ะ แล้วทำไมคุณต้องแบบว่าทำไมเราต้องแบบมานั่งพก iPad ให้มันทำงานยากขึ้นวะ ปัญหามันอยู่ที่น้ำหนักครับ MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว เอ็ม วัน Max ของเราเนี่ย น้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก โล แล้วถ้าคุณรวมอะแดปเตอร์ขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง โล ได้เลย และเมื่อคุณเทียบกับ iPad Pro สิบสาม นิ้วที่รวมคีย์บอร์ด Pencil Adapter ตัวเล็กเนี่ย มันอยู่ไม่น่าจะเกิน หนึ่งจุดสาม โลประมาณนี้ หรือว่าเทียบกันเลยนะ ห่างกันประมาณ เจ็ด ขีด หรือเทียบกับประมาณ iPad เครื่องหนึ่งได้เลย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมวันไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ Mac ก็ได้ งานไหนที่เราทำบน iPad ได้อะเราก็จะพกแค่ iPad ไปอย่างเดียว เออ แต่ถ้าใครที่กำลังใช้ MacBook Air อยู่อย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าเรื่องเปลี่ยนเลยนะ เผลอๆเนี่ยรวมกัน ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้ Touch Screen อะไร การพก MacBook เนี่ย MacBook Air เนี่ย ก็เป็นตัวเลือกที่ยังดูดีกว่าอยู่นะครับสำหรับการเอามาจดโน้ตต่างๆเนี่ย ส่วนตัวเรามองว่าไอเชี่ยไซส์ขนาดเนี้ยมึงไม่ได้จดโน้ตแบบโน้ตปกติแล้ว มันเป็นโน้ตแบบไซส์บึ้มบึ้มอ่ะ มันเหมือนเราถือไซส์แบบ เอ สาม เอ สี่ ประมาณเนี้ยมันเป็น territory ของประมาณ เอ สาม แล้วอะคือ feeling นะที่มันได้มาประมาณ เอ สาม คือมันรู้สึกว่าอีเชี่ยมันใหญ่มาก มันเต็มตามากนะครับ คือมันใหญ่จนแบบมันไม่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาเลยอะมันใหญ่ขนาดนั้น ซึ่งส่วนตัวเรามองว่าใหญ่เกิน เพราะว่าด้วย perception ของมนุษย์ไม่รู้นะ ผมมองว่าคนไทยอะค่อนข้างคุ้นเคยกับไซส์ประมาณแบบ เอ โฟร์ เอ สี่ เนาะ เพราะว่าตอนที่เราเรียนหนังสือกันอะไรเงี้ย กระดาษส่วนใหญ่ที่คุณครูเขาจะใช้ให้เป็นชีตเรียนให้เรามันจะเป็นประมาณ เอ สี่ เนาะ เออ เราก็เลยค่อนข้างแบบคุ้นเคยกับไซส์กระดาษประมาณ เอ สี่ ดังนั้นเนี่ยไซส์นั้นอ่ะมันอยู่ที่ประมาณแบบ iPad สิบเอ็ด นิ้วอะไรแบบเนี้ยมากกว่านะครับ เออ แล้วในฝั่งของการใช้งานเองเนี่ย มัน มันไม่สามารถที่จะใช้งานแบบ สอง มือได้ละ มือเดียว สอง มืออย่างเงี้ย อ่ะ สองมือคุณใช้งานยังไงเนี่ย มัน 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 มันไม่ได้ ถูกไหม เพราะว่ามันใหญ่เกินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยแบบไปเหมาะกับการใช้งานที่คุณเอามันมาทำงานอยู่บนโต๊ะปุ๊บมากกว่า ถูกไหม หรือแม้กระทั่งว่าต่อคีย์บอร์ดทำงาน ต่อจอทำงาน ดังนั้นแล้วมันจะต่างจากการใช้แล็ปท็อปยังไงวะ ถูกป่ะ เออ ดังนั้นเราเลยมองว่าคนที่จะเหมาะกับ สิบสาม นิ้วจริงๆเนี่ย มันจะมีคนอยู่ไม่กี่ประเภทอะ คนที่ใช้แอปในการทำงานที่มีเครื่องมือค่อนข้างเยอะอย่างการตัดต่อวิดีโอนะครับ การวาดภาพต่างๆ รวมไปถึงคนที่ต้องการเอามาใช้เป็น laptop replacement เราคิดว่า สิบสาม นิ้วเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ แต่ถ้าใครที่คิดจะซื้อนะครับ ผมอยากให้คิดถึงน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ ว่าน้ำหนักมันไปอยู่ใน territory ใกล้ๆกับ MacBook Air ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยากให้คิดถึงเรื่องนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเราคิดว่า MacBook Air MacBook มันตอบโจทย์ได้มากกว่า iPad เนี่ย ผมแนะนำว่าให้คุณไปซื้อ MacBook Air นะครับ ผมเลยถึงบอกไงว่า device size ประมาณเนี้ย tablet size ประมาณเนี้ยมัน niche มากนะครับ มันเลยคำว่า tablet ไปแล้ว โอเคไหม และนี่ก็คือ iPad ทั้ง สาม ขนาดที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้นะครับ หวังว่ารีวิวของเราเนี่ยจะทำให้ทุกคนสามารถเลือกขนาดของ iPad ที่เหมาะสมกับการใช้งานของเราได้จริงๆนะครับ อย่างที่เราเคยบอกไปนะครับว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อ iPad รุ่นตัวตัวท็อปตัวปังตัวเทพตัวแม่ตัวมัมเสมอเพื่อให้มันใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ แต่ว่าไปเลือกอุปกรณ์หรือว่าแท็บเล็ตหรือว่า iPad Size ที่มันเหมาะกับการใช้งานของเรามากกว่านะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋า แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้งาน iPad ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดด้วยเนาะ แล้วคุณล่ะครับ ใช้ขนาดหน้าจอเท่าไหร่ทำอะไร คอมเมนต์ลงมาคุยกันได้นะครับ เผื่อใครที่ทำงานคล้ายๆกันนะครับ จะได้แบบลอกแม่งเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย